สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะทำมาทำเมนู ลาวๆเลย แกงนางหวานจ้า นางหวาน ภาษากลางเรียกเอี่ยงกับโบลูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราตั้งหม้อน้ำยานางนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าผงชูรส แล้วเราก็มาตำเครื่องตำพริกตำหอมแดงนะคะตำหอมแดงตำไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่พริกกับหอมแดงค่ะ เพื่อส่งกลิ่นหอมๆนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่แล้วเราก็ชิมรสนิดหน่อย ชิมหน่อยนะคะ พอเดือด แล้วก็ใส่นางหวานที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยนะคะ เราไม่เติมน้ำนะ เดี๋ยวน้ำนางหวานออกอีกค่ะ จะพอดีกับน้ำยานางเลยอ่าปล่อยให้เดือดคนค่ะคนเราต้มจนเดี๋ยวมันก็อ่อนค่ะ ไม่ไม่ต้องต้มนาน เดี๋ยวอ่อนก็กินได้แล้ว ถ้าต้มนานเกินไปอ่ะ เปื่อยค่ะ กินไม่อร่อย จะเปื่อย มันจะยุ่ยยุ่ยมันจะกินไม่อร่อย ไม่เป็นชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ใบแมงลัก หรือใบผะอีตู่จ้ะ ใบผะอีตู่กับใบแมงลักอันเดียวกัน เติมน้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่ แล้วเราก็จะมีใบชะอมค่ะ คนอีสานเรียกผักขา ใส่ผักขา กับผักอีตู่หอมกุ๊บกันอยู่นั่นล่ะ หอมดีแท้เด้ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน โอ้ย กินกับตำบักหุ่งฮ้อนๆนี่ สุดยอดอีหลี สดฮ้อนๆกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ตำบักหุ่งฮ้อนๆติโอ้ย สดฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ โอ้ย จวดจ้าดเข้ากันมาก ยายอยู่บ้านเนี่ยมักคัก เมนูนี้เมนูคุณยายจ้า คุณยายอยาก หอมผักอีตู่ห่วยห่วย หอมผักอีตู่หอมผักขาหอมน้ำปลาร้าสุดยอดอีหลีเมนูเนี่ยนานๆทีกิน ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ ปรุงลงแล้วก็ตักใส่ถ้วยกินเลย แซ่บถ้าเย็นมานี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่